ก่อนครับว่ามีอะไรแจ้งมาหรือเปล่า มีการแจ้งสถานะรายงานอะไรมาหรือไม่ เมื่อคุณเช็คแล้ว ถ้ามีก็คลิกตามก็อ่าน แล้วดำเนินการตรวจสอบแก้ไขตามที่แพลตฟอร์มนั้นแจ้งมาได้เลยครับ ง่ายมากๆเลย ข้อที่ 5 ครับ advance ขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือติดต่อฝ่ายสนับสนุนครับ แพลตฟอร์มต่างๆ ย่อมมีช่องทางในการติดต่อฝ่ายสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มใดก็ตาม แต่บอกไว้ก่อนนะครับ การที่คุณไม่ได้จ่ายเงิน การที่คุณไม่ได้ support แพลตฟอร์มนั้น ให้มีการเติบโต หรือมีคนใช้งานมากขึ้น อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือตามที่คุณต้องการจริง ๆ ก็ได้ อันนี้แอบบอกไว้เลยนะครับ ต่อมาครับข้อที่ 6 อันนี้ง่ายแสนง่ายครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการปรึกษาสอบถามในเรื่องของการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาทำการตลาดรวมไปถึงแก้บล็อกแก้แบนบัญชีต่างๆครับสามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยตอบคำถาม และช่วยคุณแก้ปัญหาได้เลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบข้อมูลดีๆ อย่างนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามมาที่ช่องทางใด ๆ ของเราก็ได้นะครับ เราตอบคุณทุกคำถามจริงๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถกดสนับสนุนเพื่อเป็นค่าชากาแฟให้เราได้ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ